นะครับ ผลลัพธ์จะออกมาใน output ละ ทีนี้เราสังเกตซิว่า เอ๊ะเราจะดูตรงไหนนะครับ ดูตรงค่าของ one way ตรงค่า f นะครับ พอ one way ปุ๊บเนี่ย สถิติที่เราจะดูนะครับ ในตาราง output ก็คือสถิติ f test นะครับ คือค่า f นั่นเอง 2 ช่องนี้ 2 คอลัมน์นี้นะครับ จะเป็นคอลัมน์หลักที่เราจะดูว่าค่าสถิติที่เราจะทดสอบนั้นผลลัพธ์มันเป็นอย่างไร เช่นของร้านกาแฟดอยแมว จะพบว่าคนที่มีช่วงอายุทั้ง 3 ช่วงวัย มีการให้คะแนนที่แตกต่างกัน โดยดูจากค่า significant คือ .025 นะครับ ถ้ามันน้อยกว่า .05 นั่นแสดงว่ามันแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนร้านกาแฟวารี ค่า significant ได้ .123 แสดงว่าคนทั้ง 3 ช่วงวัยนี้นะครับ ให้คะแนนรสชาติของร้านกาแฟวารีไม่ต่างกันนะครับ ส่วนร้านกาแฟแบ็คแคนคายอนนะครับ มีค่า significant เท่ากับ .048 แสดงว่าคนที่มีช่วงอายุที่แตกต่างกัน มีการให้คะแนนรสชาติที่ต่างกันอย่างมีนัยสำคัญที่ระดับ .05 ตรงนี้นะครับ เราจะวิเคราะห์ด้วยสถิติใด ๆ ก็ตาม ถ้าเราดูแค่ตัวเลขนะครับ มันก็จะไม่ให้ประโยชน์เรา เราจะต้องตีความค่าที่ได้ให้ออกด้วย เพราะฉะนั้นอยากจะถามพวกเรานะครับ ถ้าคนสังเกตร้านกาแฟวารีแตกต่างจากกลุ่มอื่นนะครับ ร้านกาแฟวารีเนี่ย คนทั้ง3ช่วงวัยกินแล้วให้คะแนนไม่แตกต่างกันเนี่ย มันมีความหมายยังไงครับ ทั้ง3ร้านเนี่ย ถ้าเราอีกหน่อยเราจะไปเปิดแฟรนไชส์ร้านกาแฟสดเนี่ย เราจะเลือกกาแฟร้านไหนดี ถ้าอย่างนี้ครับ ถ้าได้ข้อมูลอย่างนี้มา คิดว่ายังไงครับ น้ำอ้อยคิดว่าจะเลือกร้านกาแฟร้านไหนดี3ร้านนี้ ถ้าเราจะเปิดแฟรนไชส์ครับ วารีทำไมถึงเลือกเปิดร้านวารีครับ สังเกตดีๆ คนไม่ว่าเป็นใครก็ตาม ช่วงอายุเท่าไหร่ก็ตาม กินแล้วให้คะแนนที่พอๆกัน แสดงว่ารสชาติมันสามารถที่จะใครกินแล้วก็อร่อย แต่ร้านกาแฟดอยแมว มันมีค่าคนเนี่ยให้คะแนนที่แตกต่างกัน แสดงว่ามันอาจจะเหมาะกับคนบางกลุ่มเท่านั้น เช่นร้านกาแฟดอยแมวถ้าเกิดรสชาติกาแฟมันเข้มมากๆเลย คนที่อายุ เยอะหน่อยจะชอบกิน นะครับคนอายุเยอะคนอายุวัยรุ่น คงไม่ค่อยชอบกินอะไรเข้มมากเกินไปอาจจะชอบหวานหน่อย อันนี้เป็นยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ กับร้านกาแฟแบ็คแคนคยอน มันเป็นร้านกาแฟแบ็คแคนคยอนเนี่ยจะมีท็อปปิ้งเยอะๆมีปั่นโอรีโอใส่ เยลลี่เพราะฉะนั้นคนเด็กๆชอบกิน แต่คนอายุมากๆไม่ค่อยชอบเพราะฉะนั้นมีการให้คะแนนที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นถ้าเราดูจากสถิติเราก็ต้องเลือกที่จะนำไปใช้ประโยชน์ให้เหมาะ เพราะฉะนั้นในข้อที่3นะครับ ข้อที่3หรือเปล่าไม่แน่ใจข้อที่2นะครับ เราก็จะเห็นว่าร้านกาแฟวาลีเนี่ย นะครับ ทำให้คนไม่ว่าช่วงวัยใดๆก็ตามกินแล้วให้คะแนนไม่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกไปใช้ประโยชน์ ให้เหมาะสมนะครับ ทีนี้ในข้อที่3โจทย์ถามว่า ร้านกาแฟแต่ละร้าน ได้รับการให้คะแนนรสชาติของกาแฟที่แตกต่างกันหรือไม่ตอนนี้ก็คือเราต้องการเปรียบเทียบว่าแต่ละร้านน่ะมันมีคะแนนที่ต่างกันอย่างไร ก็จะใช้การเปรียบเทียบเป็นคู่ ก็จะใช้สถิติที่ชื่อว่า Pair Sample T-test นะครับ กลุ่มเดิม ทั้ง60คนเลยกลุ่มเดิมแต่ไปกิน2ล้าน3ล้านแต่เปรียบเทียบทีละคู่จะใช้สถิติ ไปเข้าไปที่ Analyze เลือกไปที่ Compare Mean นะครับ แล้วก็เลือกไปที่เมนูที่ชื่อว่า Pair Sample T-test นะครับทีนี้ถ้าเป็นเวอร์ชั่น11นะครับหน้าต่างของมันหน้าตาจะไม่เป็นอย่างนี้หน้าตาจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็จะหาตัวอย่างมาให้เห็นว่ามันเป็นยังไงแต่ถ้าเป็นเวอร์ชันที่16นะครับหน้าต่างของมันจะโชว์การจับคู่แบบนี้ให้เห็น ทีนี้เราจะมาดูคู่แรกก็คือคะแนนของร้านกาแฟดอยแมวกับร้านกาแฟ วารีเปรียบเทียบกันนะครับจับคู่ที่1นะครับจับคู่เข้าไป ต่อไปคู่ที่2เราก็เอากาแฟดอยแมวจับคู่กับร้านกาแฟ แบ็คแคนคยอน นะครับ คู่ที่3ก็คือคะแนนของร้านกาแฟวารีกับ ร้านกาแฟแบ็คแคนคยอน นะครับสังเกตเวอร์ชั่นที่16ก็จะมีข้อจำกัดอยู่ตรงที่เห็นไหมครับหน้าจอตรงเนี้ยเราจะมองไม่เห็นว่ามันคืออะไรคู่กับอะไรเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ นะครับ การกำหนด value ในโปรแกรมเนี่ยก็พยายามกำหนดให้มันชื่อสั้นนิดนึงนะครับหรือถ้าไม่งั้นเราอยากจะเห็นว่าเราทำถูกจริงหรือเปล่าเราก็ดึงหน้าต่างนะครับให้มันยาวสั้นยาวไป นะครับเราก็จะเห็นว่าตัวแปรที่เราเลือกนั้นมันถูกต้องแล้ว นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดปุ่มโอเคเมื่อเราเลือกจับคู่ได้ครบแล้ว นะครับ เช่นเดียวกันในกรณีนี้ นะครับ โปรแกรมก็จะวิเคราะห์ค่าสถิติต่างๆที่ให้เรา มาพิจารณา สิ่งที่เราสำคัญที่สุดคือค่าที่เราต้องการก็คือเราจะดูที่ตารางที่ชื่อว่า Pair Sample Test หรือ Pair Sample T Test นั่นเอง เพราะฉะนั้นชื่อมันก็บอกแล้ว T Test เราก็ต้องไปดูที่ค่า T ของมันนั่นเอง ค่า T นะครับ ตัวแรกมันติดลบ นั่นหมายความว่าอะไร ติดลบแสดงว่าตัวตั้งมีคะแนนน้อยกว่าตัวลบนั่นเอง เราไปดูที่ค่า significant เป็นหลักนะครับ ค่า significant ได้ 0.350 แสดงว่าคะแนนของร้านกาแฟคู่แรก ซึ่งคู่แรกก็คือร้านกาแฟดอยแมวกับวารี นะครับ มีการให้คะแนนที่ไม่แตกต่างกัน นั่นก็หมายความว่าร้านกาแฟดอยแมวกับวารีเนี่ยมีคะแนนรสชาติที่ ไม่แตกต่างกันทางสถิติ นะครับ แต่ถ้าเราอยากจะดูว่า เอ๊ะ ถ้ามันไม่ต่างกันแต่ว่าร้านไหนล่ะที่ดีเนี่ย เราก็ไปดูที่ค่าเฉลี่ย นะครับ เราก็ไปดูที่ค่าเฉลี่ยด้านบน จะพบว่าร้านกาแฟดอยแมวมีค่าเฉลี่ย 8.12 คะแนนนะครับ ส่วนร้านวารีมีคะแนน 8.27 แสดงว่าวารีดีกว่าหน่อยหนึ่ง แต่ไม่ถึงขั้นแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ แต่คู่ต่อไปคู่ที่ 2 กับคู่ที่ 3 นะครับ สังเกตค่า significant ได้น้อยกว่า 0.05 ทั้ง 2 คู่เลย นั่นแสดงว่าคู่ที่จับมาเนี่ย นะครับ ระหว่างคู่แรกคู่ที่ 2 เนี่ยนะครับ คือร้านกาแฟดอยแมว กับร้านกาแฟแบ็คแคนคยอนเนี่ย แตกต่างกัน อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ และเป็นค่า t เป็นค่าบวก ถ้าค่า t เป็นค่าบวก นั่นแสดงว่า ตัวตั้งก็คือคะแนนของร้านกาแฟดอยแมว มากกว่าคะแนนของร้านกาแฟแบ็คแคนคยอน นะครับ เพราะฉะนั้นสังเกตว่า เอ๊ะ ร้านกาแฟดอยแมวมีข้อดีคือรสชาติมันดีกว่า แบ็คแคนคยอน ถ้าเอาคู่ที่ 3 เอาวารีไปเปรียบเทียบกับร้านกาแฟแบ็คแคนคยอน ก็พบว่าค่า t เป็นค่าบวกเช่นเดียวกัน และค่า significant น้อยกว่า 0.05 เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ในคู่ที่ 3 ก็มีตีความได้ว่าร้านกาแฟวารีนั้นอร่อยกว่าร้านกาแฟแบ็คแคนคยอน ถ้าเราจะเอาข้อมูลชุดนี้ไปใช้ประโยชน์ ในการยืนยันเราก็เห็นว่าร้านกาแฟอะไรครับที่มีรสชาติเมื่อเปรียบเทียบกับร้านอื่นๆแล้วรสชาติดีกว่า อันอื่นๆถ้าเราเรียงลำดับจะพบว่าร้านกาแฟอะไรเป็นอันดับหนึ่งครับ ร้านกาแฟ วารี วารีเป็นอันดับหนึ่งเพราะว่าวารีอร่อยกว่าดอยแมวนะ นิดนึง นะครับอันดับสองรองลงมาก็คือ ร้านอะไรครับ ดอยแมว อันดับที่3ก็คือ แบ็คแคนคายอนนะครับแต่ว่าไม่ว่าใดๆก็ตามเราจะเอาข้อมูลแค่นี้เราไปตัดสินใจว่า ร้านกาแฟไหนดีกว่ากันเนี่ยก็ยังไม่ได้อีกนะครับมันมีปัจจัยอื่นอีกมากมายแต่ก็ตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้เราตัดสินใจในการ ที่จะเลือก นะครับร้านกาแฟ มาเปิดแฟรนไชส์หรือว่าเลือกที่จะเข้าไปรับประทานร้าน